สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ และนำเคล็ดลับดีๆ วิธีการดูแลบอนสีดีๆนะคะทำง่ายๆนะคะ และบอนสีของเราเจริญเติบโตแข็งแรงโตไวแบบนี้นะคะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ และจะถือได้ว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแนะนำช่องของสวนสวยด้วยมือเรานะคะเพื่อนๆเป็นช่องสำหรับคนรักบอนสีและเล่นบอนสีมือใหม่อย่างสวนสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเป็นคนเล่นบอนสี คนปลูกบอนสี คนรักบอนสีมือใหม่อย่างสวนสวยนะคะ เรามาเป็นเพื่อนกันและกดติดตามกันไว้นะคะ สวนสวยจะแชร์เทคนิคดีๆทุกอย่างนะคะ รวบรวมคลิปนะคะ เกี่ยวกับการปลูก การเพาะ การดูแล การแก้ปัญหาบอนสีทุกๆอย่างนะคะ ที่สวนสวยทำและพบเจอนะคะ ทั้งทำแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ สวนสวยนำมาแชร์ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆคนที่รักบอนสีปลูกบอนสีมือใหม่อย่างสวนสวยนะคะ ได้นำและเคล็ดลับในการดูแลแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรดิน การดูแลนะคะ การบำรุงสิ่งต่างๆที่ทำให้กับน้องบอนของเราแล้วเขาได้ผลนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้สวนสวยจะนำรวบรวมและนำเป็นคลิปลงมาแชร์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆนะคะ เม้นต์มาสอบถามนะคะ ถ้าตัวไหนเป็นคอมเมนต์ที่ต้องการคำตอบนะคะ เป็นปัญหาสวนสวยจะรีบตอบก่อนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีอาการบอนสีอะไรอย่างไรใบไหม้รากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถย้อนคลิปดูได้นะคะ สาเหตุเกิดจาก ตัวนั้นตัวนี้เป็นใบไหม้ขอบใบไหม้บอนสีเป็นเชื้อราหรือว่าบอนสีมีอาการแปลกๆนะคะ หยุดการเจริญเติบโตปลูกอย่างไรให้เขาแทงหลอดแทงหน่อได้สวยๆกัดสีเร็วใช้ดินอะไรดินประเภทไหนผสมอย่างไรนะคะสวนสวยทำคลิปลงไปอย่างละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วนะคะยังมีข้อสอบถามอะไรนะคะหรือว่า มีข้อสงสัยใดๆนะคะในคลิปที่สวนสวยทำแต่ละคลิปนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสวนสวยยินดีแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะไม่มีอากักไว้นะคะเพราะว่าสวนสวยทำช่องขึ้นมาเพื่อคนรักบอนสีนะคะเพื่อคนที่ปลูกบอนสีมือใหม่อย่างสวนสวยนะคะจะได้เลี้ยงบอนสีของตัวเองนะคะได้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ สวนสวยทำคลิปไปเยอะมากๆ และแต่ละคลิปที่สวนสวยพาเพื่อนๆดูแลและแก้ปัญหาบอนสีนะคะ สวนสวยจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง และอัปเดตอาการของต้นไม้ของบอนสีแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการปลูกบอนสีแบบนอกตู้แบบนี้นะคะ ด้วยการใช้ดินที่ผสมไปด้วยอินทรีย์วัตถุใบก้ามปูและใบมะขาม และการรดน้ำให้แสงแดดอย่างธรรมชาติแบบนี้นะคะ สามารถเลี้ยงบอนสีให้เจริญเติบโตสวยงาม เป็นพุ่มเป็นกอได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อย่างชายชนต้นนี้นะคะ ที่สวนสวยทำคลิปลงไปนะคะเพื่อนๆ สวนสวยเคยพลาดมาแล้วจากการนำสิ่งเหล่านั้นนะคะ มารดลงไปในกระถางบอนสีทั้งหลายของสวนสวยนะคะ มันทำให้บอนสีอ่าพอรดลงไปวันแรกสองวันนะคะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่ามันจะสวยขึ้นมาทันตาเห็นนะคะ แต่พอไม่เกินสามวันค่ะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันกลับเปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามนะคะ จากที่เขาสดชื่นได้แค่วันสองวันนะคะ เริ่มนะคะ ใบเขาจะเริ่มมีรอยซีดเหลืองนะคะ รอยจุดรอยไหม้อะไรอย่างเงี้ย จะเริ่มจากปลายใบขอบใบแบบนี้ก่อนนะคะ ขอบใบเขาจะเริ่มมีอาการอ่า ที่เราให้เราเห็นได้เด่นชัดเลยนะคะ ก็คือขอบใบเขาจะเริ่มมีอาการซีดเหลืองและไหม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้อันนี้ก็คือประสบการณ์นะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์ไว้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ สวนสวยแค่เปลี่ยนดินนะคะเพื่อนๆ ดินที่ทำการหมักด้วยใบมะขามใบก้ามปูขุยมะพร้าว ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอ่า มูลไส้เดือนนิดๆหน่อยๆผสมลงไปนะคะ ปลูกและงามทุกต้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะเบบี้พวกนี้นะคะ ผ่านการเลี้ยงเลี้ยงแบบรองน้ำและใส่สารอาหารต่างๆที่แชร์กันมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สวนสวยนะคะก็อีกเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังคือสวนสวยไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะคะ ในการใช้สิ่งเหล่านั้นนะคะ มารดให้กับให้กับบอนสีของตัวเองนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ สวนสวยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงนอกตู้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ใช้ร่มเงาจากธรรมชาตินะคะ ให้ลมพัดผ่าน ใช้ดินที่มีวัตถุอินทรีย์ อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยได้เติมปุ๋ยไม่ค่อยได้เติมอะไร เขากลับแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เขากลับเจริญเติบโตงอกงามยอดที่โตขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยอดที่แทงขึ้นมาใหม่ มันแบบว่าทำให้สวนสวยคิดว่ามันใช่ มันดีสักกว่านะคะ และทำให้เราดูแลบอนสีได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เนื่องจากเราไม่ต้องได้ทำอะไรมากนะคะ แค่ตื่นเช้ามารดน้ำในกระถางให้ชุ่มนะคะเพื่อนๆ รดน้ำในกระถางให้ชุ่มใบบอนสีก็จะไม่ค่อยทิ้งนะคะ ทิ้งช้านะคะ ส่วนเรื่องใบบอนสี จะเป็นพุ่มเป็นกอหรือว่ามีน้อยมีมากแบบนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ของบอนสีแต่ละบอนสีนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบนอกตู้แบบนี้นะคะ บางสายพันธุ์จะให้ใบเยอะทิ้งใบช้านะคะ แต่บางสายพันธุ์จะให้ใบน้อยและทิ้งใบเร็วเมื่อเขามียอดใหม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปีกกินรีค่ะ สวนสวยเลี้ยงมานะคะ พยายามจะให้เขามีสี่ใบ ห้าใบเหมือนอ่าเหมือนเลี้ยงต้นอื่นนะคะ แต่แต่ไม่ได้ค่ะ เขาได้มากสุดแค่สองใบหรือสามใบ แต่สามใบนั้นก็คือหมายความว่าลักษณะใบเขาจะค่อนข้างซีดแบบนี้นะคะ จะสดใสเฉพาะใบใหม่ที่แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนใบเก่าของเขาเขาจะเริ่มมีอ่าซีดและลายขึ้นชัดแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นมิ่งมงคลของจีนนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนจีนบอนนอกนะคะ ไม่ใช่มิ่งมงคลของไทยนะคะเพื่อนๆ อ่าลักษณะใบเขาก็จะ ออกกลมๆนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เขาจะให้ใบเยอะนะคะ ทิ้งใบช้า เลี้ยงนอกตู้ยังได้ตั้งห้าใบนะคะเพื่อนๆ และก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเท้าสหัสเดชะนะคะ อันนี้ขนาดเราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ได้ใบใหญ่โตแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือของสวนสวยนะคะ และทิ้งใบช้ามากๆนะคะ อันนี้ก็คือนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้อ่าทราบถึงว่าการที่บอนสีของเราจะเป็นกอเป็นพุ่ม มีใบมากใบน้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเขานะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ไหนอ่าบางสายพันธุ์จะให้ใบน้อยแบบนี้นะคะ เราควรจะทำความรู้จัก ลักษณะของสายพันธุ์ของเขาแต่ละชนิดนะคะว่าเขาจะให้ใบมากหรือใบน้อยนะคะเพื่อนๆ ส่วนกระถางเล็กนี้นะคะ ท้าวสหัสเดชะปลูกรวมกันกับกวนอิมนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจะเป็นสองสายพันธุ์นะคะ อยู่ในกระถางเดียวกัน แต่ลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นบอนสีขาวขอบเขียวเหมือนกันค่ะ แต่เมื่อเขาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเจนนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียวเล็กนี้จะเป็นกวนอิมนะคะ ถ้าเป็นใบใหญ่แผ่กว้างแบบนี้จะเป็นเท้าสหัสเดชะค่ะเพื่อนๆสวยงามทั้งคู่นะคะ อันนี้ลาไปด้วยบอนสีนางไหมสวยๆที่บ้านของสวนสวยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ